7 อาหารยอดฮิตช่วยลดความดันโลหิตสูง บำรุงหัวใจให้แข็งแรง ใครที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอก เพราะเราสามารถช่วยควบคุมความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ด้วยการทานอาหาร 7 ชนิดที่มีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 1. กระเทียมสารอัลลิซินช่วยขยายหลอดเลือดลดความดันได้เป็นอย่างดี 2. ผักใบเขียวเข้มใบคะน้าปวยเล้งมีแมกนีเซียมช่วยคลายหลอดเลือด 3. อะโวคาโดโพแทสเซียมสูงช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายลดความดัน 4. ข้าวโอ๊ตเบต้ากลูแคนในข้าวโอ๊ตช่วยลดคอเลสเตอรอลบำรุงหัวใจให้แข็งแรง 5. ปลาแซลมอนโอเมก้า 3 จากปลาจะช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดลดแรงดันเลือด 6. บีทรูทไนเตรตในบีทรูทช่วยขยายหลอดเลือดผ่อนคลายความดันได้เป็นอย่างดี 7 เม็ดฟักทองอุดมไปด้วยแมกนีเซียมโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันไม่ให้เกิน แค่ทานอาหารเหล่านี้เข้าไปเป็นประจำรวมกับการจำกัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดบุหรี่และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้ความดันโลหิตของเราอยู่ในระดับที่ปลอดภัย ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจหลอดเลือดในระยะยาวเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน